สวัสดีคุณผู้ชมครับ Home Renovate by Heart วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Perfect Place ไทรม้านะฮะ นี่เป็นโครงการที่เชื่อมต่อจากถนนรัตนทิเบศรหรือว่าจะออกทางเส้นราชพฤกษ์ก็ได้ และบ้านที่เราพามาชมวันนี้ครับ คือมีสไตล์ที่ดูแบบมีความ contemporary ดูมี feel แบบเหมือนบ้านพักตากอากาศพอสมควร ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ต้องบอกว่าเกิน สิบ ปีไปแล้ว ฉะนั้น Home Renovate by Heart วันนี้เราจะมาดูแนวทางในการดีไซน์บ้านหลังนี้ครับว่ามันจะทันสมัยขึ้นมาได้ยังไงบ้าง แล้ววันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ เราอยู่กับดีไซเนอร์คู่บุญของเราฮะ มาฮะ ทันทันทันแดนแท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 
สวัสดีครับ
น
สวัสดีครับ
โอ้โหไม่เข้าจังหวะเปิดตัวเลยอ่ะโอเค
แค่นี้ก่อน ไม่ได้
วันนี้สวัสดีตุ๋งด้วยครับผม
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้เราอยู่กับตุ๋งดีไซเนอร์ของ Bangkok Asset นะฮะ เดี๋ยวเราไปถามของเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ที่เราจะมาทำหน่อยดีกว่าตุ๋ง หลักๆ แล้วบ้านหลังนี้เราจะเน้นบรรยากาศแบบไหนครับ หลังทำเสร็จ
หลักๆตอนนี้นะครับที่เข้ามาสำรวจแล้วเนี่ยเรายังคงหน้าตาเดิมเขาประมาณนึง
อ่า อืม
ในสไตล์คอน contem
อืมฮะ
นะครับ แต่ว่าเราเจอปัญหา
อืม
ในเรื่องของช่วงจุดที่เขาต่อเติมไว้นะครับ ตอนนี้ปัญหาที่เจอเนี่ยคืออากาศไม่ค่อยถ่ายเทแสงไม่ค่อยมี
อา การต่อเติมมันเนี่ยคือเป็นการเป็นเป็นการต่อเติมแบบผนังต่อก่อขึ้นมา
ใช่ครับ
ซึ่งก็มืดอย่างที่ตุ๋งบอก
ใช่
โอ้โฮ
ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูเราจะเห็นนะว่าบ้านมันมืดประมาณนึงแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน
ให้ตุ๋งนำเข้าไปดูด้านในเลยครับ
ครับ
จากที่เข้ามาผมสังเกตแล้วบ้านหลังนี้คือจะมีพื้นที่สีเขียวอยู่ถึงสองฝั่ง
ตอนนี้พื้นที่สีเขียวมันมีซ้ายและขวาก็มีจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาก็มีวัสดุปูพื้นที่เขาปูไว้
ครับ
เดี๋ยวพวกนี้เรา
อืม
clearing ออกให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเด็กไม้ที่เขาทำไว้เนี่ย
อืม
ตอนนี้มันทรุดโทรมหมดแล้ว แล้วก็เราต้องการพื้นที่สีเขียวเนี่ยเพิ่มเข้ามา
อา อา อืม
เราก็เลยจะเคลียร์ตรงนี้ออกให้นะครับ แล้วก็ทำการปรับดินเตรียมไว้ให้นะครับ
อืม อา แต่เรื่องความกว้างเนี่ย เชื่อเลยว่าเจ้าของบ้านที่ซื้อบ้านหลังนี้ไปยังได้แบบพื้นที่สีเขียวแบบหน้าบ้านแบบเน้นๆอยู่
ใช่ครับ
และนี่คือบริเวณหลังบ้านนะฮะที่ตุ๋งบอกว่ามีการต่อเติมจากของเดิม อันนี้ โอ้โฮ รอยร้าวขนาดนี้เลยเหรอครับตุ๋ง
ก็รอยร้าวที่เจอมันเป็นรอยร้าวระหว่างตัวบ้านเดิมกับส่วนต่อเติมนะครับ แต่ที่เช็คเบื้องต้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
ในส่วนของโครงสร้างเนี่ยเขาโอเคอยู่ไป
โอเคในที่นี้คือไม่ทรุด
ไม่ทรุดเสาไม่เอียง อันนี้เช็คเช็คไปละ
อ๋อต่อให้มันไม่ทรุดแต่มันก็มีโอกาสเกิดรอยร้าวแบบขนาดนี้ได้เหมือนกันเหรอครับ
นะครับ ครับ ก็มันเป็นรอยระหว่างบ้านเดิมกับโครงสร้างใหม่ที่เขาทำไว้
เป็นรอยต่อ
ใช่
อา แต่ว่าคืออยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาเองใช่ไหม
ก็อาจจะเกิดขึ้นอีกครับ
อื้อฮือ มีโอกาสมากกว่านี้
แต่ว่าเราเราก็จะเก็บให้มันเป็นจอย
อืม
เดี๋ยวเรากรีดร่องจอยไว้นะครับ
อาคือเราจะทำให้มันเป็นแบบอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลย
ทำดิน คือถ้าเกิดว่าเกิดร้าวขึ้นมาเนี่ยก็ให้มันอยู่ในร่องเหมือนเดิมไป
อืม อา ไม่ ไม่ ไม่ได้กระทบเกี่ยวกับโครงสร้างบ้าน
ครับ
โอเคครับ ที่ตุ๋งบอกตอนแรกคือเป็นการต่อเติมเนี่ย เราอิงจากบ้านข้างๆใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้
ที่ที่มาเจอบ้านข้างๆคืออันเนี้ย
ขออนุญาตขออนุญาตบ้านข้างด้วยนะ
คือบ้านเดิมนะครับ
<chuckles> อา พื้นที่เดิมนี่จะเป็นแบบนั้น อุ๊ย อันนี้นี่คือมี มีใครเตรียมไว้เล่นมุกอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สสัก สักหน่อยไหมครับ
อันนี้จะฮากว่าต้าไม่ใช่ของเรา
งั้น งั้นผม ผมขออนุญาตวาง
ครับ
<laughs> โอเคครับ แต่คราวเนี้ยเรามองจากข้างนอกอะเราพอรู้อยู่แล้วมันมืด เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตุ๋งทีมงานจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงบ้างครับ
ก็ตรงจุดนี้นะครับ จะ
อืม
เรามาดูเนี่ย อันเนี้ยคือ ลายเดิมของบ้านของบ้านเดิมๆที่เราดูเมื่อกี้ไป
อิงจากเสาได้เลยใช่ไหมฮะ
นะครับ ใช่
ครับ
บ้านเดิมๆเนี่ยเขาจะสุดอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้ไปเป็นส่วนต่อเติมละ
อืม อือหือ
นะครับ คือในส่วนต่อเติมเนี่ยเราอยากเก็บไว้ให้นะครับ เพื่อพื้นที่ใช้สอย
อืม
แต่ปัญหาที่เราเจอตอนนี้คือแสงค่อนข้างน้อยนะครับ
ใช่เพราะว่าเท่าที่เดินเข้ามาแล้วรู้สึกแบบมันทึบแบบโห <laughs> ทึบกับคนละเรื่องกับโซนหน้าบ้านเลยตุ๋ง
ใช่ ด้วยตำแหน่งหน้าต่างที่มันไม่สามารถที่จะมีได้นะครับ
อ่า
คราวนี้แสงเลยไม่มี เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะแก้ปัญหา เดี๋ยวเราจะแบ่งฟังก์ชันให้ใหม่ ก็เดี๋ยวเราจะทำการย้ายห้องครัวจากจุดนี้นะครับ
อืมครับ
ไปอยู่ทางปีกซ้ายบ้านแทน
ครับ
นะครับ เพื่อให้ใช้สอยเนี่ยอย่างเป็นสัดส่วนขึ้นนะครับ
อืมแล้วห้องที่มันเป็นของเดิมเป็นห้องครัวมันจะกลายเป็นห้องอะไรแทนครับตุ๋ง
ห้องครัวตรงเนี้ยของเดิมที่เป็นครัวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะเซตให้เป็นห้อง อเนกประสงค์ไว้ก่อนนะครับ
อ่า ครับ
แต่เอาจริงเนี่ยคุณสามารถที่จะมาเป็นห้องทำงานใหญ่ๆได้เลยนะครับ
อืม
ห้องนี้
อืมเพราะขนาดห้องอะคือดูกว้างแล้วนะ
ใช่
แล้วส่วนบริเวณตรงนี้ฮะผมเชื่อว่าพื้นที่ตรงเนี้ยน่าจะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้แล้ว
แล้วก็ ครับ
เราจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นอะไรครับตุ๋ง
เดี๋ยวตรงเนี้ยก็จะมีครัวแล้วก็ผมจะให้แสงเนี่ยลงมาตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำ courtyard
Courtyard
ครับ
หมายถึงสวนกลางบ้านน่ะเหรอฮะ
ครับ ก็ได้ทั้งสวนได้ทั้งแสงด้วย
โหเท่ากับว่าบ้านหลังนี้คือจะมีสวนอยู่กลางบ้านเลยเหรอครับตุ๋ง
ใช่ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราเป็นสวนหินไว้ให้ก่อน
อ่า
นะครับแสงเนี่ยลงมาเสร็จปุ๊บก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆเนี่ยล้อมตรงจุดนี้เลย
หน้าต่างในที่นี้คือเป็นกระจก
นะครับ ใช่
อลูไหมฮะ
เป็นอลูครับเดี๋ยวหลังนี้มันต้องเปลี่ยนอลูหมดละทั้งหลัง
อือหือ
เพราะตอนนี้มันมีผสมกันทั้ง ยู พี วี ซี บานไม้ อลูมิเนียม
อ่า
เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้มันเป็นของที่สภาพใหม่ขึ้นดีกว่า
อ่าโอ้คือผมกำลังงงอยู่เลยตอนแรกเพราะว่าผมเข้าใจที่ตุ๋งบอกว่าตอนแรกมันมืดแล้วทำหน้าต่างไม่ได้ใช่เพราะว่าหลังบ้านหลังกำแพงที่อยู่หลังตุ๋งนะครับมันเป็นรั้วบ้านแล้ว
นะครับ ใช่
ทำหน้าต่างไปก็เท่านั้นนะฮะแสงมันไม่มาอยู่ดี
มันทำไม่ได้ด้วย
อ่าใช่
นะครับตรงนี้ที่เราทำเราต้องไปรื้อหลังคาข้างบนตรงเนี้ยออกเลย
<laughs> งานช้าง
นะครับ ใช่ ก็ประมาณนึงเลย
<laughs> คือเหมือนเราจะตัดบล็อกเนี้ยยกตักออกไปเลยแล้วกระจกมารอบแล้วก็แต่งเป็นสวนตรงกลางถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
พอบอกขนาดได้ไหมฮะว่าเราจะเอาแบบความตื้นความลึกมันจะอยู่สักแนวไหน นี่นะฮะเราทำอะไรนี่ต้องต้องดูตามหลักฐานตามทฤษฎีนะฮะ
สองสองเมตรกว่าๆ
อือหือ
สองเมตรกว่า
ไหนๆขอขอขอให้คุณผู้ชมดูหน่อยได้ไหมฮะว่าเราแบบเราเราเตรียมอะไรมาให้คุณผู้ชมบ้าง
ๆ อันเนี้ย ก็ ที่ดูไว้เบื้องต้นนะครับ ว่าจะให้สวนเนี่ยไซส์ประมาณนี้นะครับก็
<laughs> โอ้
สองเมตรกว่าๆคูณสองเมตรกว่าๆก็ใหญ่ประมาณนึงนะครับ
อืมคือเราก็จะเปิดหลังคาเป็นแบบ outdoor ไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราเปิด หลังคารื้อหายไปเลยนะครับตรงจุดนี้
เท่ากับว่าเท่ากับว่าบ้านหลังนี้มันจะได้แบบสวนที่มีความ private มากๆเขาเรียกว่า
ครับ
new style ของ Bangkok Asset
ครับ
ที่จะให้ที่จะให้ลูกค้าได้แบบได้สัมผัส feeling อีกแบบหนึ่งแล้ว สำหรับการมีสวนในบ้านนะครับ ตุ๋ง ตุ๋งอยากจะให้ลูกค้าที่อยู่บ้านหลังนี้ได้สัมผัส feeling แบบไหนบ้างครับ
ก็ feeling ที่อยากให้ได้นะครับก็คืออ่าเรามีสวนหน้าบ้านแล้วเนาะ
อืม
คราวนี้หน้าบ้านก็มีรถผ่านไปผ่านมา
อืม
คราวนี้เราอยากให้เพิ่มความ private แล้วก็ความเป็นส่วนตัว
อืม
ให้กับลูกค้าที่อยู่ในบ้านมากขึ้น
อืม เป็นไงคุณผู้ชม อันนี้แหละคือไอเดียในการรีโนเวทบ้านของ Bangkok Asset นะ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะอื่นๆของบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องต่างๆนานาห้องนอนห้องรับแขกอะไรเอ่ย คือเราก็มีแบบแนวคิดประมาณนี้ เราจะคิดเผื่อ feeling ในการอยู่อาศัยไว้แล้ว
ครับ
แล้วส่วนเคาน์เตอร์ตรงนี้เราเราจะเอาไปทำอะไรต่อไหมฮะ
รื้อทิ้งอย่างเดียวครับ
ตรงนั้นเอาขึ้นรถกลับบ้านไหมฮะ
ไว้ก่อฟืนที่นี่จะง่ายกว่า
โอเค <laughs> และนี่ก็คือการรีโนเวทบ้านภายในสำหรับหลังนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้าบ้านครับคุณผู้ชม สำหรับหลังนี้ตุ่งคิดว่าน่าจะใช้ระยะเวลาในการรีโนเวทประมาณกี่วันได้
ระยะเวลาเราทำ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
นะครับพวกนี้
โหเดือนเศษๆเท่านั้นเอง
เดือนเศษๆสำหรับวันทำงานนะครับ
อ๋อครับโอเค จริงๆหมู่บ้านนี้เขาไม่ได้ให้ไม่ให้ช่างเข้าทุกวันหรอกเนาะเนื่องจากแบบมีความ
ใช่
private ของลูกบ้านอยู่อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับหมู่บ้านนี้ในการเข้ามาอยู่ อีกอย่างหนึงคือโครงการเนี่ยเป็นแบรนด์แบบ property perfect พวก facility อะไรต่างๆนี่ถือว่าค่อนข้างครบ แล้วก็ตัวบ้านเนี่ยมีทั้งบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติน่าอยู่สำหรับการรีโนเวทเองก็เช่นกันครับของทีมดีไซเนอร์หรือว่าทีมช่างของเราเนี่ยก็จะยังคงบรรยากาศคงสไตล์บ้านแบบเดิมไว้ แต่ว่าสิ่งที่เราปรับให้หลังนี้ไฮไลท์คืออะไรนะครับตุ่งย้ำกับคุณผู้ชมอีกที
ไฮไลท์เราคือ เราไม่มีแสงแต่ว่าเราจะให้มีแสงเกิดขึ้นนะครับเราทำ
อ่า
courtyard กลางบ้านมา
อืมแล้วเดี๋ยวบ้านอัปเดตเสร็จเราจะพาคุณผู้ชมมาดูไหมฮะ
มาดูได้ครับ
ผมกับตุ๋งแล้วก็ทีมงานเนี่ยเราจะพาอัปเดตเป็นระยะระยะแล้วกัน
ครับ
ตั้งแต่บ้านก่อนทำอย่างวันนี้นะเป็นก่อนทำแล้วก็ระหว่างทำเดี๋ยวพามาดูอีกทีนึงแล้วก็หลังเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะพามาดูอีกทีนึงด้วยแล้วส่วนคนที่จะพามาดูก็จะเป็นอาจจะเป็นตุ๋งหรือว่าจะเป็นท่านอื่นก็อันนี้เดี๋ยวแล้วแต่โอกาสถ้าใครชื่นชอบก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับตุ๋งสุดท้ายครับตุ๋งมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมไหมฮะ
ยังไงฝากติดตาม Home Renovate by Heart ของเราเรื่อยๆนะครับเราจะมีคลิปอย่างเงี้ยออกมาให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ
ปรบมือ <laughs> โอเคฮะ ตุ๋งแล้วก็พวกเราทีมงานขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับติดตาม Bangkok Asset ไว้แล้วก็ Home Renovate by Heart ติดตามไว้ด้วยนะฮะสาระความรู้เกี่ยวกับการรีโนเวทบ้านทุกอย่าง ติดตามกันไว้ทุกช่องทางเลยของ Bangkok Asset วันนี้พวกเราขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ